นครพิษณุโลกเนี่ยต้องการจะพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในสังคมของเราเนี่ย ให้ดีขึ้นได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันตามนโยบายของรัฐบาล เท่าเทียมและเสมอภาคแต่เด็กอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่มีโอกาสแม้กระทั่งจะได้เรียนการศึกษาภาคบังคับ ในเขตเทศบาลเราต้องการจะให้เด็กของเราเนี่ยได้เรียนการศึกษาภาคบังคับโดยทั่วหน้ากันอย่างทั่วถึงและเสมอภาค แต่มีเด็กส่วนหนึ่งไม่ยอมมาเรียน เราจึงให้ครูของเราเนี่ยไปเยี่ยมตามบ้านว่ามีเด็กคนไหนบ้างที่ยังไม่ได้เรียนหนังสือและทำไมถึงไม่เรียนและเราก็เสาะแสวงหาไปตามโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในเขตเทศบาลของเราว่า มีเด็กคนไหนที่มาเรียนบ้างไม่มาเรียนบ้างและเพราะอะไรถึงไม่มาเรียนเราตามจากว่า เงินในลักษณะอย่างนี้เนี่ยเทศบาลไม่สามารถจะตั้งกองทุนได้เพราะไม่ใช่ทุนการศึกษาแต่เป็นทุนที่จะจุนเจือไปถึงครอบครัวผู้ปกครองของเด็กเหล่านี้เพราะเราไม่ได้ดูที่ตัวเด็กอย่างเดียวเราดูปัญหาของเขาดูครอบครัวของเขาด้วยว่าเราสามารถจะช่วยอะไรเขาบ้างเราก็เอาผู้ปกครองทั้งหมดเนี่ย มาทำข้อตกลงว่าเราจะให้เด็กเหล่านี้ได้เรียนหนังสือผู้ปกครองจะต้องสนับสนุนด้วยไม่อย่างนั้นจะมีความผิดฐานไม่ให้เด็กเรียนหนังสือด้วยผู้ปกครองจึงเป็นทุนในลักษณะอย่างนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านมอบให้จะนำเข้ากองทุนสงเคราะห์เด็กเร่ร่อนจรจัดยากไร้และด้อยโอกาสทั้งหมดเลยพัฒนาทุกอย่าง ให้ท่านมีส่วนร่วมและพวกเราก็ยอมรับว่าการทำงานนั้นมันไม่ได้โรยด้วยกุหลาบปัญหาอุปสรรคย่อมมีแต่ไม่ได้หวั่นไหวและย่อท้อแต่ประการใดด้วยกำลังที่ท่านมอบให้เราจะทำงานตรงนี้อย่างเต็มที่แต่ก็ขอเรียนก่อนว่าบางอย่างก็ยังทำไม่ได้แต่กำลังพยายามจะทำอยู่ก็บางอย่างที่สำเร็จไปแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมให้บ้านเราได้มีโอกาสพัฒนาดีๆอย่างนี้โอกาสนี้ขอได้รับเกียรติอย่างสูงขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านดร.ปรีชาเรืองจันทร์โปรดได้กรุณาให้เกียรติร้องเพลงร่วมกับคณะลูกนเรศวรด้วยขอบพระคุณค่ะ
สาวงามพิจิตรงามพิชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทองจงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิดแอบรักเธออยากเจอยอดมิตรอยากแอบชิดอยากคิดไม้ปอง เหลืองเรืองทองมันทองมาเจือ งานวัดแก่งเรือ ข้าหลวงมันร่วงมาต้อง น้องยืนดูเรือ อยู่เหนือตะลิ่งริมคลองตากลับชมตรูแอบดูแอบมองไอ้หนุ่มวังทองตามชิดติดคลอง หรือเป็นเชื้อชาติ ทายาทตะเภาทองอยากเป็นตะเข้ไล่เล่ขาบน้องพากลับวังทองร้าวครองแนบนอน อยากเป็นตะเข้ไล่เล่ขาบน้องพากลับวังทองร้าวครองแนบนอน
โอ้โหขอเสียงปรบมือท่านผู้ว่าครับท่านผู้ว่าครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อน
ครับ โอ้อย่างนี้น่าเปิดสักอีกอัลบั้มหนึ่งครับ
สวัสดีครับท่าน สำหรับท่านผู้ว่าโดยเฉพาะนะฮะ
ขอเสียงปรบมือกำลังใจกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับท่านดร.ปรีชาเรืองจันทร์
ครับในช่วงนี้ท่านที่ปรึกษาท่านนายกนะครับท่านดร.
ครับ ครับ
สิริทิวพันธ์พลเอกดร.สิริทิวพันธ์นะครับ มอบช่อดอกไม้ ท่านดร.สิริบอกว่าอย่างนี้ต้องพาไปอัดนะฮะ
ครับ
อัดเสียงอัดเสียง
ไปบันทึกเสียง
อ๋อบันทึกเสียงนะครับ
เปิดอัลบั้มได้แล้วนะครับ
วันนี้ท่านว่าได้ให้เกียรติขึ้นมาบนเวทีและมาร่วมงานในวันนี้ด้วย ผมใครขออนุญาต ถือโอกาสตรงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าได้กล่าวแสดงความรู้สึกกับงานวันนี้พร้อมทั้งแสดงความยินดีและกล่าวอวยพร
ครับ ครับ
คณะลูกนเรศวรและท่านนายกเปรมปรีชาโกมลครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านครับ
ครับ เรียน พี่น้องคนพิษณุโลกที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ ไม่รู้หรอกเขามีอะไร ท่านนายกบอกไปหน่อยนะก็บอกไป ก็เป็นคนเป็นโรคหัวใจเป็นโรคหัวใจง่าย ใครชวนไปไหนไปหมด ถ้าว่าง เขาบอกว่ามาหน่อยที่ไหนก็บอกว่าที่โรงเรียนเนี่ยก็มาผมไม่รู้ว่าเขามีอะไรกันด้วย ก็นึกว่าเป็นงานธรรมดา ก็เขาบอกว่าวันเกิดวันเกิด วันเกิดทำไมเยอะจัง
ครับ
เขาบอกลูกนเรศวรเขาว่าไงครับก็มาดู ก็ต้อง ชื่นชมนะครับชื่นชมในความร่วมมือของพี่น้องประชาชนคนพิษณุโลก โดยเฉพาะชื่นชมในฝีไม้ลายมือการทำงานของ ลูกนเรศวรนั้นชื่นชมมานานแล้วชื่นชมตั้งแต่วินาทีแรกที่สัมผัสพิษณุโลก ผลงานที่ปรากฏทางมอนิเตอร์เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นที่ประจักษ์ตั้งใจที่จะ นำลูกพ่อขุนไปสู่ปลายฝัน ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ มีท่านหนึ่งบอกว่า จะเห็นนายกหญิงของเมืองไทย ผมก็คิดเหมือนท่านนั่นแหละว่าลางๆแล้วนะครับ ก็ถ้าไม่เกินไปจนไกลฝันนักนะครับสิ่งเหล่านี้ทุกคนมีสิทธิ์จะฝันแล้วก็ก้าวไปถึงผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านไปถึงจุดหมายตรงนั้นด้วยและจะเป็นกำลังใจให้ตลอดไป สวัสดีครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกอีกครั้งครับขอบคุณทุกท่านเลยครับขอบคุณ
เพลง พิษณุโลกพาฝัน
ครับขอเชิญรับชมครับร้องได้ช่วยกันร้องเลยนะครับ
ครับเชิญครับ ท่านผู้เกียรติท่านใดที่ร้องได้ช่วยกันร้องครับ อยากให้กระหึ่มไปทั้งงานกับคอนเสิร์ตผู้ให้ในวันนี้เลย
ช่วงแรกพบกับแดนเซอร์เราก่อน
เมืองพิษณุโลกเสรีดังนกโบกบินสวยเย็นเป็นถิ่นสวรรค์ น้ำใจคนเขาก็งามยามใดๆก็ช่วยเหลือกันแผ่นดินแดนสวยตะการชื่อเสียงลือไปไกลไกล พระพุทธชินราชงดงามในวัดจับตาทุกคนก็พาเลื่อมใส พระนีระรำหนักหนานางพญาคอยป้องคุ้มภัยกล้วยตากชำหวานตรึงใจริมน้ำนานงามยาม เมืองเหนือตอนล่างไทย สวยวิไลยืนยง มาขอพรจากองค์พระนเรศวรให้เสริมให้ส่ง ธรรมชาติก็งาม คนงามน้ำใจซื่อตรงรักษาดำรงวัฒนธรรมไทย เมืองพิษณุโลกรื่นรมชมน้ำตกน้ำทุกยามด้วยความสดใส ใครๆมาแวะเที่ยวชมเพลินอารมณ์เป็นสุขสมใจ คนไทยแดนเหนือวิไลเรียงสูงเกินไกลไม่อาจเลือนเรือ
เจ้าของอัลบั้มนะครับจากคอนเสิร์ตผู้ ให้ท่านนายกเปรมฤดีชาญภูนพครับ ส่วนแดนเซอร์นะครับทางด้านขวาคุณหน่อยจรวรรณศิริรัตน์นะครับสมาชิกสภาเทศบาล คุณเล็ก
เมืองเหนือตอนล่างไทย สวยวิไลยืนยง มาขอพรจากองค์พระนเรศวรให้เสริมให้ส่ง ธรรมชาติก็งาม คนงามน้ำใจซื่อตรงรักษาดำรงวัฒนธรรมไทย เมืองพิษณุโลกลื่นรมชมน้ำตกน้ำทุกยามรีความสดใส ใครๆมาแวะเที่ยวชมเพลินอารมณ์เป็นสุขสมใจ หนึ่งในแดนเหนือวิไลยังซึ้ง